รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เตรียมประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 นายtheerasak thongdee ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเตาเหล็กประดู่หัวคู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 โรงเรียนบ้านเตาเหล็กประดู่หัวคู ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เขตพื้นที่บริการจำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านเตาเหล็ก หมู่บ้านประดู่ ตำบลโจดหนองแก และหมู่บ้านหัวคู ตำบลโสกนกเต็น เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 124 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน และข้าราชการครูจำนวน 10 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และปรับเปลี่ยนแผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นเร่งด่วนของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมกีฬาภายใน และกิจกรรมจิตอาสา นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนานำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ศึกษารายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพหรือ PLC เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณและแผน และด้านการบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ และดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสภานักเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการช่วยเหลือผู้เรียนมีการสร้างโอกาส พัฒนาคุณภาพ และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูในโอกาสต่างๆ ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ให้ได้รับวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ อาคารประกอบโดยได้รับความอนุเคราะห์จากงบประมาณจากชุมชน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 และพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน มีการสร้างความปลอดภัยให้กับโรงเรียน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 10 ตัวในระบบออนไลน์ และติดตั้งโซลาร์เซลล์รอบบริเวณโรงเรียน รวม 10 จุด ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการใช้นวัตกรรม OBEC Model ในการแก้ปัญหา ผู้เรียนที่มีความใส่ใจในการเรียนน้อย โดยกระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ครูนำนวัตกรรมการเรียนรู้มาสอนทุกสาระการเรียนรู้ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายทางด้านวิชาการ โดยการเป็นวิทยากรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนธรรมศึกษา โดยพระอาจารย์ประยูรธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดศรีสปาวัน และพระอาจารย์อีก2รูป ร่วมลงนาม MOU กับสถานศึกษาในพื้นที่ ในการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านเตาเหล็กประดู่หัวคู ให้อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ และฟื้นฟูภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอย การแก้ไขปัญหาทางการเรียนการสอนโดยวิธีการ เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ข้าพเจ้าจึงกำหนดให้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อการบริหารจัดการ และการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ตลอดจนผลการดำเนินงาน ร่วมทั้งปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และครูกลุ่มบริหารวิชาการของโรงเรียน และทีมศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 เป็นผู้นิเทศ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียน จนทำให้โรงเรียนบ้านเตาเหล็กประดู่หัวคู ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง 2. รางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาค ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 3. รางวัลโรงเรียนสีเขียวเบอร์ 5 4. ผลคะแนนสอบ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 1. ความสามารถทางคณิตศาสตร์ ได้คะแนนสอบเต็ม100คะแนนจำนวน 6 คน 2. ความสามารถทางภาษาไทย ได้คะแนนสอบเต็ม100คะแนนจำนวน 3 คน 3. ความสามารถทางคณิตศาสตร์ และความสามารถทางภาษาไทย ได้คะแนนสอบเต็ม100คะแนนจำนวน 2 คน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมวิชาชีพ และมีความรู้ความเข้าใจในคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาในวิชาชีพ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นบุคคลที่ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังและความสามารถ